มาตอนนี้อะไรทุกคนตอนนี้
ว่าง
อะไร
ถอยดิถอย
อะไรอะไร อะไร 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 มา เก็บไอ้เด็กไอ้เด็กปล่อย ปล่อย ไอ้เด็กไอ้เด็ก ไอ้เด็กขึ้นมาไอ้เด็กขึ้นมา
หยุดนะอีนี้อีด้วยด้วย กันเหรอกันเหรอมองหน้ามองหน้ากูสิมองหน้ากูมองหน้า
ไปกองพยาบาลให้โปไอ้เด็กที่ก่อนกองพยาบาลกองพยาบาล
แล้ว
คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบเพื่อความสนุก น้องๆ คนไหนที่ดูอยู่เนี่ย อย่าเอาไปพูดกับผู้ใหญ่หรือเพื่อนๆ นะคะ และอย่าลืมแจ๊ดมีไลฟ์สดใน Facebook เกือบทุกวันเลยนะ อย่าลืมเข้ามาพูดคุยกันด้วยล่ะ อ๋อ และก่อนจะดูคลิปเนี่ย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แจ๊ดด้วยนะ ดูคลิปกันให้มีความสุขนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็อยู่ในเกม Devour นะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเราไม่เคยเล่นเลยนะคะ วันนี้กับตี้กระเทยทั้งหลายเนี่ยเพิ่งซื้อมาครั้งแรกเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเออหรือเดอก็บอกหน่อยนะว่ามันเล่นยังไง เพราะว่าไม่เคยเล่นเลยหอยหมา เฮ้ย เห็นเขาบอกเกมนี้jump scare มากเลยใช่ไหมมันจะแบบตุ้งแช่แห่ อย่างงี้ใช่ปะจะโผล่มาเลยใช่ปะเหมือนเคยดูแวบๆแต่ไม่เคยดูจริงจังอะยังงงเลยว่าเล่นยังไงนะฮะโอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะพร้อมไปล่าผีนะ ตอนนี้มีทั้งหมดพศ4คน พร้อมแล้วทุกคน
โอเคพอแล้วครับพอ
เฮ้ยกลัว กลัวจังเลย
เอาไฟฉายตบหน้าผีได้ปะ
ไปนะหนึ่งเดี๋ยว
ไปเลยค่ะไปเลย
กูขอปรับเสียงเกมขึ้นอีกนึงโอเค
เอาดังๆไปเลยเอาให้หลอน
หลอนไปเลยไปแม่
โอ้ย
เฮ้ยนั่นหนี
พร้อมค่ะโอ๊ยช่วยหนูด้วย
ต้องทำอะไรวะ
ต้องโหลดให้เสร็จก่อนตอนเนี้ย
USA,
วิพอสวยอ่านประเทศสหรัฐอเมริกา
ใช่ใช่ตอนนั้นโหลดอยู่ตอนนั้นมอง
2016
California's Coyote
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หุบเขาโคโยตี้แคลิฟอร์เนียกำลัง
อ้าวทำไมกูยังไม่เห็นโหลดเลยอ่ะ
Summer sun.
ร้อนระอุท่ามกลางแสงแดดฤดูร้อนฮะ
Anna Puerta,
ไม่ของพี่แจ๊ดไปก่อนอ่ะของพี่แจ๊ดไปก่อนอ่ะ
ไม่มีใคร
leader of
ไปก่อนอ่ะ
พบเห็นแอนนาเปอร์ตาผู้นำลัทธิ
demonic local cult The Watchers of
แอนนาโอเค
บูชาปีศาจ
has not been seen for weeks.
อะไรวะเนี่ย
After her succession in 2004, Anna became obsessed
แล้วทุกคนอยู่ ไหนกันนะ
ปุ้งกำลังดูเนี่ยมันให้ดูอยู่มันให้ดูอยู่ของปุ้
ไม่ของฉันยังไม่โหลดเลยของฉันยังดูสดอยู่เลย
Azazel himself.
งดูแล้วอ่ะ
อ๋อเหรอนี่ดูอยู่เนี่ย
ปุ้งดูอยู่
For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts
แต่ของปุ้งเพิ่ง 2014อะไร อ่ะ ออกมาแล้ว
จะเลี้ยงดู แพะปีศาจ
as she searched for a way to raise the goat demon.
งงมาก
The group fears that she has finally achieved her goal,
คนในกลุ่มกลัวว่าเธอจะบรรลุ เป้าหมายของเธอในที่สุดเพราะทุกคนต่างรู้ดีว่ามันจะนำมาซึ่งหายนะอันใหญ่หลวง
but with disastrous consequences.
As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what,
ในฐานะผู้ ติดตามที่ได้รับความไว้วางใจที่ สุดคนหนึ่ง คุณมาที่บ้านของ แอนนาเพื่อค้นหาว่า สิ่งใด
or who, has gone wrong.
ที่ผิดปกติไป
God โอ้ my god โอ้ my god จะ
ยังไงวะ
jump scare
วันหนังผีเลยอีดอก
มึงอยู่ไหนอะมึงอยู่ไหน
ยังไม่โหลดเลย
ได้ไหมยังแล้ว
กูอยู่ในป่าแล้วอะ
มาแล้ว
ได้ละ
อุ้ยแม่ F
เปิดไฟเปิดไฟ
อะไรอะไรอะไรโอ๊ยมืดมาก
เยี่ยว
เปิดไฟ F F กด
อะไรอะ
F กด
ไหมอ่ะ
F กด F
F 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 เพื่อเปิดไฟฉายอ๋อนี่ไง
ปีศาจหมูอีดอกปีศาจหมูปีศาจหมู
อุ้ยเป็นมุมมอง อ้าวไม่กลับข้าวเลย
ไอ้
แม่เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งเหรอ
อะไร ใช่
ปรับมุมมองยังไงอ่ะ
อุ้ยไม่มอง
ปรับ
ถ้าผี
เงี้ย
ไม่ได้ดิปรับไม่ได้ดิ
มากดคลิกขวานะคะแม่ใช้ไฟฉาย
ปรับไม่ได้หรอ
มึง APS เท่าไหร่วะทำไม
UV นะ
อ๋อเหรออ๋อคลิกขวามันจะเป็น
กูรู้สึกว่าเหมือน APS กูไม่
UV เหรออ๋อ
มึงอยู่ไปมึงอยู่ไป
ใช่ใช่ใช่ UV เอากันผี
มึงอยู่ไปมึงอยู่ไปมึงอยู่ไป
เฮ้ย
ไม่ใช่แกะแกะไม่ใช่หมา
แพะ แพะอีดอก
ไม่
แกะ
ไม่ใช่แกะ
ทำไมไฟพี่
แกะแกะเอาเหรอ
แพะค่ะ
แจ๊เป็นสีทำไมไฟพี่แจ๊เป็นสีเนี้ย
คลิกขวาไงเป็น UV ไง
อ๋อ
เราจะเปิดยังไงแม่
เอาไงต่ออ่ะ
ไม่ต้อง
เปิดประตูยังไงเปิดประตูยังไงอะ
เปิดสิ
กดอะไรวะเปิดนะกุญแจอยู่ไหนอะมึง
เปิด
ไปหากุญแจปะ
เขาให้หากุญแจมึงไม่ต้องหากูเข้ามาแล้ว
อ่ะเขาไปไงอ่ะ
<laughs> กูเข้ามาแล้วกูเข้ามาแล้ว
กระโดดเหรอ
กระโดดขึ้นมา
กระโดด
อ้าว
เอ้ยกระโดดสิอุ้ยมันมีกระดาษตรงนี้มีกระดาษตรง
ติดอ่ะฉันติดอ่ะ
อ๋อ
นี้มีกระดาษอะไรไม่รู้ตรงนี้ดูดิ
ติดเป็น
หยิบอะไรอะ
ปฏิทิน ปฏิทินอ๋อกระดาษโน้ต
ก็ได้หยิบอะ
อี
หยิบไงอะ
ไม่ได้เลย14 ตุลาเหรอมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะไล่ต้อนแพะเพื่อมาประกอบพิธีกรรมอัญเชิญนี่นะที่ฉันมีหญ้าแห้งเยอะมากจะว่าไปการทำเรื่องทั้งหมดนี้คนเดียวมันเป็นเรื่องที่ดีจริงๆหรอนาธานบอกกับฉันเสมอว่าฉันควรจะทำมันตอนที่ถึงเวลาและทำมันพร้อมกับสมาชิกคนอื่นๆแปลกจังฉันรู้สึกร้อนๆเหมือนผิวของฉันกำลังไหม้เลย
อ๋อนี่ไง
เฮ้ยไฟไหม้หรอใช่หรอ
อันนี้คือเจ้าของผู้อีดอกกระดาษขาวมาก
ไม่รู้อ่ะ
ใช่ไม่ไฟฉายแล้วไง
อย่าใส่เอ้ย
ผีอะไรมึงอะไรแดงๆเห็นปะ
อะไรพี่แจ๊ดไฟหรือ
ไหน
ไฟ
ไม่กูขออยู่กลางสิกูขออยู่กลางหน่อย
เปล่าไฟ
อุ๊ยอยู่ด้วยไปด้วยไปด้วย
อันนั้นอันนั้นอุ้ยอย่าชนสิอย่าชนอย่าเบียดฉัน
แจ๊ดนำอีแจ๊ดนำ
โอ้ยดอกให้กูนำทำไมเนี่ยฮะ
เฮ้ยอะไรแดงๆวะตรงนู้นอ่ะ
อุ้ยนี่น้ำมันถังน้ำมันมาให้หยิบได้หรอ
หยิบแล้วหยิบ
โอ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เสียงหยิบน้ำมันอีดอก
ไม่มีนะ
เอามาทำอะไรวะฟางอ๋อกองไฟเหรอ
โอเคอุ้ยได้แล้ววะ
ใช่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 เก็บของไปกองกันให้หมดก่อนก็ได้แม่
อ่ะน้ำมันไปกองเผากองไฟอ่ะ
อ๋อมันปิดมันล็อกอยู่
กูว่า
กุญแจอ่ะตรงนี้กุญแจอ่ะ
มันล็อกอยู่มึงมันล็อกอยู่ งั้นเราโอ้ยเหยียบสิงั้นไปสำรวจกันไหม
ได้กุญแจ
ไปด้วยกัน
หาย
ไปตรงนี้ได้ปะวะมึงเหมือนจะกระโดด
โอ้ยอย่า
หลังบ้านเหรอหลังบ้านเหรอ
ไปได้เลย นี่ทางนี้ไปได้มึงเนี่ยเก็บสิ
ไหนอะพี่แจ๊อยู่ไหนอะ
นี่ไงเนี่ยตามมาตามเราตามเรามาเนี่ยแดงๆอะไรกองไฟกองไฟทุกคนกองไฟ
มาของ กูในไลฟ์ก็ติดว่ะ
นี่ดอกน่ากลัวมาก
โอ้ยอย่าเบียดสิใครวะเนี่ยอีดอกที่บอก
แม่พี่แจ๊ดออกหน้าเลยพี่แจ๊ดออกหน้าเลยพี่
รอด้วยสิอย่าเอ้
สวย
แจ๊ดออกหน้าเลย
ยเอ้ยเสียงอะไร
เร็วๆ
อะไร
เสียงอะไร
อะไร
พี่สวยน่ากลัวพี่
อะไร
เสียงอะไรอ่ะ
สวยน่ากลัวพี่ชอบดู
มึงกูได้ยินเสียงอะไรข้างหลังอ่ะ
อะไรอีดอกอะไร
ว่าหมูหมา เสียงหมาหมาป้าหมาป้า
มึงอย่าพากูหลอนสิอีดอกกูยิ่งนำหน้าอยู่ด้วยเมื่อกี้
มึงกูตกใจมาก
น้ำมัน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 มัน
เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บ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 โอเคแม่ตรงนี้กองอุ้ยกรงแกะกรงแกะกรงแกะนี่ไงแกะ
อะไรนะ หรือว่าเนี่ยแกะเนี่ยเปิดออกมาเปิดออกมา
อุ้ยแกะตาแดงมากแกะตาแดงมาก
พี่แจ๊ดไปตรงนี้ก่อนพี่แจ๊ดไปตรงนี้ก่อน
ต้องคุณต้องการกุญแจกรงบ้านหลัง
ไม่ต้องหากุญแจต้องหากุญแจ
ทิปน้ำหมูทิปอะไรตาแดงๆไม่รู้อะไรแดงๆอะไรแดงๆไปหรอ
เชฟอีดอกนะอะไรอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฐานไฟฐานไฟนี่ไง
น้ำมันเอามาเก็บ
ทางนะเก็บ
ฐานอยู่นี่
ถือหน่อยถือหน่อย
ฉันจะเก็บไป
อันนี้ที่บูชายันมึง
ก็เราไปด้วยสิมีกุญแจเข้าบ้ บ้านปะ
หามันบอกให้หานี่ไงนี่ไงกุญแจทุกคนเจอแล้ว
อ๋อ
ไหน
ไอ้ฟางนี่เอาไปล่อแกะนะ
อุ้ยมีหนังสือด้วยมีหนังสือด้วย
อ่านสิอ่าน
ไหนกูอ่านเอง16ตุลาคมใกล้จะถึงเวลาทำพิธีแล้วนี่คือทุกสิ่งที่ผู้พิทักษ์แห่งอาซาเซลหวังไว้และมันจะต้องเป็นฉันเท่านั้นที่เป็นผู้ประกอบพิธีกรรมนี้การเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับใครก็ตามอาจจะเป็นการทำลายพันธะระหว่างฉันกับอาซาเซลและเขาก็จะถูกกำจัดทำไมฉันถึงตัวสั่นละเนี่ย
อ้าว
เฮ้ยอีดอก
สั่นนะพี่แจ๊คเปิดได้เหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเอาจั
ว้ายแผลตาแดงแผลตาแดงอีดอกแกจับยังไงอะต้อนเหรอ
บยังไงวะ จับไงวะ
อ๋อ
เอายาต้อนเอายาต้อนฟังต้อนปะ
ใช่ต้องเอาฟางไปหามันแม่ให้มันไหนมันอยู่ไหนหมดละมัน
เอาฟังต้อนฟังต้อน
ไปไหนหมดแล้ววะไปไหน
ไปไหนวะ
เก็บให้หน่อย
หมดแล้ววะ
อีเวนต์อีเวนต์อีดอกอีเวนต์
อุ้ยตรงนี้มีห้อง
อะไรอะ
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
นี้
ประตูพังเองเหรอ
เอาแล้วไง
ไม่รู้ว่ามีไงมีน้ำมัน
น้ำมัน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 ไป
เก็บแล้ว
เอาน้ำมันขึ้นไป
ดอกกุหลาบดอกกุหลาบดอกกุหลาบ อุ้ยกูได้ดอกกุหลาบมา 1/25
อุ้ยข้างในมีถ่านไฟฉาย
ทุกคนกุหลาบมันเก็บได้นะทุบปิด
เก็บไงอ่ะ
อ๋ออีเวนต์อีเวนต์อีเวนต์
เปิดได้ไหมเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดห้อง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 
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทางนี้ทุกคนทางนี้ตามมาตามมา
หาแกหาแกหาแก
มึงกูเจอใบอีกใบนึงนะใบวันที่17ตุลามาดูทุกคนมาดูทุกคนมาดูเร็วทุกคนมาดูเร็วทุกคนมาดู
โอเค
ดูด้วยดูด้วยดูด้วย
เขาบอกว่าเสียงของอาซาเซลมันดังกึกก้องอยู่ในหัวของฉัน ฉันสัมผัสได้ถึงความโกรธเกรี้ยวของเขามันพลุกพล่านอยู่ในตัว
อืม
ฉันรู้สึกเหมือนเขากำลังจะครอบงำร่างของฉัน ฉันไม่เข้าใจเลย ฉันหยุดพูดคำพูดแปลกๆไม่ได้เลย และในขณะที่ฉันพูดคำเหล่านี้ ลูกน้องของเขาก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และอะไรวะ
และ
และ
เอาแล้วไงเอาแล้ว
อะไร
อะไรอ่ะ
เออ
ให้เราดูภาค2เหรอ แล้วอีนี่มันยืนขวางบันไดทำไมอ่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป
แล้วมึงขวางบันไดทำไมอ่ะ
อุ้ยพี่แจ๊กุญแจเจอกุญแจเจอกุญแจ
ไหน
มา
กุญแจประตูหรือเปล่าประตูเรือนหรือเปล่า
ขันชั้นใต้ดินมันบอกว่าชั้นใต้ดินมึง
อุ้ย อ๋อมาใต้ดินไป
ใช่ไหม
อ้าวอะ
ว้าย
อะไร
อะไร
มี
อะไรอะไร
ดอะไรอ่ะ
เดินขึ้นไปสิเดินขึ้นไปสิ
โอ๊ยแล้วปิดประตูทำไมใหญ่
เดินขึ้นไปโอ้ยเจ็บจะหลุดติดที่สวยเนี่ย
อีดอก
มาแล้วมา
มาแล้วเธอ
ตามกูมาสิ
รอ
หาแก
ตามมา
หนูด้วยแม่
หาแก
โอ้ย
โอ๊ยฉันมีเดี๋ยว
อะไรมาอะไร
อะไรกับพี่อะไรกับพี่มา
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไป
รอกูเลย
อย่าเพิ่งหลบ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 
มึงหยุดก่อนหยุดอย่าเพิ่งวิ่งหยุด
หยุดหยุดหยุด
อยู่ในรูนี้อยู่ในรูที่
หยุดหยุด หยุด
หยุดออกมาสิมึงออกมามึงออกมามึงไปไหนอะออกมาก่อน
แต่น่ากลัวแต่น่ากลัวอี ทีม
เอา
ไปไหนออกมา
โอเคอีทีมขึ้นมาอีทีมขึ้นมาอีทีมขึ้นมา
มันคืออะไรหยุดนะ
ไฟไม่ดีมึงช่างไม่มา
อ๋อช่าง
มึงกูตกแบบกูมาอยู่ข้างนอกบ้านช่วยกูด้วย
อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
ไป
มึงออกมาช่วยกูหน่อย
เราพี่สวยก่อนเราพี่สวยก่อน
ช่วยยังไงก่อนอีดอกไปเร็ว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 
มึงออกมาช่วยกูหน่อยมึง
เราพี่สวย ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
กูไม่กล้า
โอ๊ย
เอาอยู่แล้วก็มึง
ไปปิดประตูหรอกอะไร
เปิดไอ้ดอก เปิดประตูเปิด เปิดให้เปิดนะเปิดสีทีมขวางทางไว้อีเทป
แจ๊ไหนอ่ะ
อีเทปมันขวาง
ด้วย
อีเทป
ช่วยกูด้วย
อีเทป
แจ๊กูต้องแบบ
กูตกไปเหมือนกันข้างนอกอ่ะ
กูต้องแบบ กูต้องแบบอยู่ข้างล่างทุกคนอยู่ไหน
อี
กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
กัน
นี่
กูอยู่ไหนอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
จะอยู่ที่ไหนไม่รู้
มงข้างหลังอีดอกกูเลื่อนไปเปิดไม่ได้อีทีมขวางประตูอยู่อีดอก
กระบี่มาแล้วกระบี่
อีดอกงงมาก
มึง
พี่แจ๊คอยู่ไหนพี่แจ๊ค
ไม่รู้
มาแล้วมาแล้วมาอยู่มาอยู่เร็วตามมาตามมา
แจ๊วิ่งไปแจ๊วิ่งแจ๊วิ่งไปเลย
กูรักกูอยู่ไหนอ่ะ
มึงอยู่ไหน
โอ๊ยใครวะ
ใครบ้างใครติดกูอี
จับ
มึงอยู่ไหน
ดอกไอที อีดอกทอง
ไปแล้วกูอยู่นอกช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นี่ไง
มึงอยู่มึงมาสิมึงไปไหนเลยอีโง่อยู่ไหนเนี่ย
กูกระโดดข้ามไม่ได้อะมัน
อยู่นี่ทางนี้มันไม่ใช่ข้ามัน
ยากมากเลยอ่ะ
หันมาทางนี
ต้องเดินทางนู้น
้จำไม่ได้หรอ
โอ้ยมึงจะเดินมาเมื่อกี้เองโง่จริงๆเลยนู่น
โอ๊ย ช่วยด้วย
สะขวาไป
เนี่ยทางอยู่นี้
อีดอกทองเออตรงนี้ไงอีโง่
เนี่ยเนี่ยเออ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คหนูไม่เห็นพี่แจ๊ค
มึง
ไหนทุกคนเอาใหม่
เมื่อกี้กูตกแบบมาใครโอ๊ย
ทุกคนเราต้องตั้งสติแล้วเอาใหม่ปะ
ไปสิ
โอ้ยอย่าเบียดสิ
ไปทางไหนอ่ะ
พี่แจ๊ดนำพี่แจ๊ดนำพี่แจ๊ดนำ
อีสวย ตามมาตามมาอุ้ยตากู
ไม่ได้ยินเสียงแพะอยู่ปะ
ตาจะบอดอีดอก
โอ้ได้ยินได้ยินได้ยิน
แกะเหมือนได้ยินเสียงแกะ
ไหนอะไม่เห็นได้ยินเลย
มันไม่ขวาขวาขวามันวิ่งนี่ข้างบนข้างบนข้างบน
เมื่อกี้ทางขวาเสียงไปทางขวา
ไป
ไปไปไป
กูว่า
ไปเลยพี่แจ๊ดไปเลย
นี่คือบ้าน แกะบ้านแพะมึงเรียกแกะแพะแพะ
เอาดิ พี่สวยหยุดพี่สวยหยุดพี่สวยหยุด
โอ้ยอีดอก ให้กูไปก่อน
พี่สวย
ให้กูไปก่อน อีดอก
พี่สวย
มึงให้กูไปก่อนสิวะ
มาแล้วๆกี่ดอกมาแล้วๆ
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย เอาไม่ยอมให้กูไปก่อน
ไปไป
อุ้ยได้แล้วอีดอก
โอ๊ย
ทุกเกมมันเกมผีนะทุกเกมเลย
ไปขึ้นไม่ได้ทุกคนติดอ้วน
มา
อุ้ย
หลังนี้ทุกคนนี้
มึงกูว่าข้างบน
อะไรไม่รู้
ถอยสิมึงถอยมึงถอย
อะไรไม่รู้มึงเมื่อกี้ เดิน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 ตามมามึงตามมา
อีดอกไปกู
ตามพี่แจ๊ค
ผี
อีดอก
แจ๊ค
อะอีดอกมึงเดินเดินก่อน
ขั้นแรกมันยังไม่ทำอะไรเราแม่
อีแจ๊คเดินก่อนดิ
มึงเดินมึงนำสิอีดอกมึงอยู่ตรงเนี้ย
แจ๊เดิน โอ้ยพี่สวยเป็นผู้ชายอ่ะเดินสิ
สวยนำไปดิมึงอะตรงข้างหน้านำไปนู่นเลยนำไปนำไป
ตัวยังใหญ่
ไม่เอา
มันยังไม่
พี่สวย
อ่ะ
นำไป
ทำอะไรเราแม่มัน
นำ
หน่อย
ยังไม่ทำอะไรเรามันยังไม่
สิ
นำไปเร็ว
ทำอะไรเรา
ลองไปฉายแสงดิ
มึงอะไปอีสวยนำไปซ้ายซ้ายเดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวมึงอะไปเลย
หรือว่าเราไปฉายแสงพร้อมกัน
ตรงไปตรงไปไปฉาย
ไปเลย
ลองดูดิ
แสงคลิกขวานะ
ฉายแสงขวา
เดี๋ยวมัน
อีดอกนี่ มันมั่นเนี่ยมันมั่นเอาอะไรเอาอะไร
แม่
เอาอะไร มันหายยังมันหายแล้วมึงมันหายแล้วเดินเดินเดิน
แล้วกูลงมาแล้ว
ไปไป
กูลงมาแล้ว
เอามันตายแล้วมึงมันตายมันตายแล้วสวยอะ
พี่สวยอยู่ไหนอยู่ไหนอะ
กูลงมาแล้ว
ไปไว ไปไวมาก
เฮ้ยประตูเปิดได้แล้วประตูเปิดได้แล้ว
ไม่กลัวเลือดได้แหละ
มึงแพะแกะแกะแกะแพะข้างบนแพะแพะเอา
ว่าอะไรอยู่น่ะโอ้ตกใจอีดอก
ไอ้แกะแกะ
ยามาเอายามาให้มันกินทิพเอายามาให้มันกิน
ไอ้แกะมันเป็นคนพัง
ตาแดงสีดอกทอง
ดับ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 
ดักมัน
โอ๊ย
ดับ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 
มันลงมาข้างล่างอะไรดอกลงมาข้างล่างแล้วลงข้างล่างแล้วหยุดสิดอกทองหยุดหยุด
หยุด
ไหนมึง
แม่ต้องเดินเข้าไปใกล้มันต้อง
แกะ
ไป
ค่อยๆเดินเข้าไปหามัน
ไป
ทิพไปหามันไปหามันไปล่าแกะไป
ไป ไปสิไปสิไปกันสิวิ่งไปกันสิพี่เจ๋วิ่งต้อง
ไปทิพเอาเร็ว
กูติดอะไรวะ
ย่อเหรอต้องย่อเหรอ
กูติดอะไรวะ
ตรงย่อ
โอเคนี่ไงมันเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว
มันเดินมาเดินมาเดินมาแล้วมันเดินมาแล้ว มันกินแล้วมึงมันกินเอามันโอ้ยรอดอ่ะมันจริง
แล้ว เอาไป
อย่าเก่งกูที่ปลาทองโอ้ยล็อกคอไว้เลย
คอมาเลยอ่ะ
เอาแกะไปส่งได้ไหมเอาแกะไปส่ง
ไปเร็วไปเร็วเนี่ยเราก็ถือฟางมาเยอะไหม
ใช่ไหม
ข้างบนทุกคนข้างบน
เออพี่สวยเดินสิพี่สวย
เดินสิแม่เดิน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 
พี่สวยชอบเหรอ
นึงกระตุกกระตุกกระตุกแป๊บนึง
ชอบซีนีม่าเหรอสวยการตา
อีแจ๊คอยู่ไหนอะ
ข้างบนข้างบนข้างบน
แจ๊คอยู่ไหนอะ
นี่ข้างบนนี่อีโง่
มีป้าพี่แจ๊ค
อะ
เสียงเปิดประตูอะ
กูเปิด
ใช่พี่แจ๊ดเปิดไงพี่แจ๊ดเปิด
ไปไป ไปเดี๋ยวไปออกไป
มี
เดี๋ยว
ใช่
ไปอยู่ตรงนั้นไปอยู่ตรงนั้นพี่แจ๊ด
ใช่ดิ มึงฉายแสงดิ
ทุกคนมาเชิญฉายมาดิมาเชิญฉายสิอีหาเร็วมาเร็ว
พร้อมไหม พร้อมไหม
มึงฉายแสงดิ
ลุยเลย
ไปไปไปเลย
ฉายเร็วดับยังฉายแต่มัน
อ้าว
มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
มันหนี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 ตามปะ
อ๋อขั้นแรกมันจะไม่ทำอะไรเราแม่แต่ว่าเราอย่าไปใกล้มันก็พอ
ตาม
นำสิสวยมึงนำสิ
ไหนอะทางไหนกูยังไม่รู้เลยข้างหลังเหรอ
น้ำ ตรงโน้นไปไป
ทางนี้ค่ะ
อ่ะ
ไหนอะสวดไปแล้ว
ไป
ไปไหน
ไป
โอ้ทางนู้นก็ได้ไปจะไปทางนู้นก็ทางนู้นก็ได้อีดอก
เอาไปทางนี้ทางนี้
อะไร
อะไร
ชายมัน
เรามีไฟ
ชายมันเอ๊ะ
เรามีไฟม่วงเรามีไฟม่วงเออ
เอ๊ะ
มึงลองดูดิ
มันไม่ทำอะไรเราแม่มันไม่ทำอะไรเรามันไม่
แล้ว
ออกไป
ทำอะไรเรา
ออกไป
มันไม่ออกไปวะ
ตาย
ออกไปตายสิอีดอกตายอีผีแล้ว
มันไม่ตายวะ
อ้าวทำไมต่อ
มันไม่ทำอะไรเราขั้นแรกมันไม่ทำอะไรเราไม่ต้องไปใช้
โอเค
จริงเหรอ
มึงมาทางนี้สิอีดอกมาทางมากับกูหน่อยมันมองหน้ากูได้อีดอกแล้ว
ใช่ ไปเร็ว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 
ไปด้วย
วิ่ง มันไม่ทำอะไรเราไม่ทำอะไรเราอีดอกมันไม่ทำอะไรเรา
พี่แจ๊ครอหนูด้วย
อ๋ออีดอก
นี่กูเองมึงกูเอง
พี่แจ๊ค
หยุด
ย่อ
ค่อยๆค่อยๆเดินเดินเดิน
ค่อย
กด drop กด
ค่อย
drop ให้มันค่ะ
มึงอย่าบังสิอีดอกใครอ่ะบังกูอีดอกสวยออกไป
โอ้ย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 
แพ้มันนั่น
วิ่งไปนู่นแล้วว่า
นี่กูวาง
เก็บฟักทองก่อน
เนื้อนะวางนะ
ยอด
โอเค
มันเดินมาไหมแม่มันเดินมาไหม
มาอีดอกอีควายมาแล้ว
ไหนไหน
กดอะไรจับอ่ะ
กด E ค่ะ
โอเค
ทำไมขึ้นตัวสีส้มกดเลย
นี่แน่อีดอกล็อกไว้เลยอย่าเก่งกูที่ปลาทอง
เออ
ไป
มั่นเหรอแก
ตัวต่อไปตัวต่อไป
มาหาตัวต่อไปหาตัวต่อไป
ไปหา
ทางนู้นสิดอกทางนู้นไปทางนู้น
เอาเหรอ
เดี๋ยวต่อไป
อีทิปมีอีทิปมีห้องนอนแขกอ่ะอี
เฮ้ยเฮ้ยแก
แกะนะข้างหลังตัวหนึ่งปงข้างหลัง
ทิป
อันนี้ลูกอันนี้ลูก
ไปแล้วจัดการมันปุ้ง
ไปไหนแล้ววะแม่แกหาย
เอาแกะหายไปไหนวะเฮ้ยแกะหายอ่ะปุ้งหายไปเลย
แกหาย เฮ้ยขวามือขวามือพี่แจ๊ค
ไหน
นี่พี่แจ๊คนี่
เอาแล้วเลยเมียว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 
กินสิ
ตายโง่
เอ้ย
เออ
ตัวสุดท้ายสุดท้ายกด E
ล็อกคอไว้เลยอีดอกไปเลยไปอีทิพย์แล้วแกะมึงไปไหนอะ
ที่เธอเปิดอ่ะ
ที่มันเปิดสิห้องเดิม
อ้าว
ทิพย์
แกหลุดดอกทอง
ห้องเดิม
แล้วแกะมึงไปไหน
แกหลุด
อย่าบอกแล้วแกะมึงคือแกะอีปุ้งอีดอก
ตรงไหนอะแม่
แม่เลยว่าแก
หรือว่าเราต้อง
เอาไปเผาก่อน
นี่
เอาไป
เอาไปเผาก่อนเอาไปเผาก่อน
เผาก่อนไปเชือดก่อนไปเชือดก่อนมึงอีดอก
เอาไปเผาก่อน
วิ่ง
อีดอกตามกูมา
หน้า
มัน
รีบวิ่ง
บันไดลิงอีดอกทอง
มีหน้าบ้านนะมันมีบ้านต้องอ้อมหลังบ้าน
วิ่งวิ่งมาแล้วมาแล้วทุกคนมาไป
วีน่ากลัวแม่
แกะนะว้ายอะไรอะอีดอก
พี่อะไรอ่ะ
แกะขี้ขวาขี้ขวาไอ้ไอ้
พอแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้วโอ้ยตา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 ย
โอ้ยรอด
มาดักหน้าเลยว่ะ
เผาแกะเผาดิเผาไง
เอาเลย
ใส่เลย
วะ
เอาเลยเอาใส่เลยเอาใส่เลย
ใส่เลยแม่กดอีเลย
โอ้ย
เออ
เจอแน่
เผาไปแล้วอีดอกเผาไปแล้วโอ้อย่ามั่นนะคะ
ต้องเหลือ10 ตัวค่ะ10 ตัว10ตัว
ปิดได้เลย
ว้ายอะไร
ชายมันชายมันชายมัน ปีศาจปีศาจ
เดี๋ยว
ไหนอะ
รอมาก่อนรอมาก่อนรอมาก่อน
ไหน
อีทิปอันนี้
เอา
น้ำมันก่อนใส่น้ำมันใส่น้ำมันใส่น้ำมัน
ให้น้ำมัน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 
เอาแกะใส่เลย
ก่อนกูใส่เองโอเคว้ายผีมาผีมา อ้ายอ้าย
อย่า
วิ่งวิ่ง
อ้ายทำไงอะวิ่งเหรอมันไม่ตายอะ
มันหนีแล้ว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 
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เออดีเลย
ดอกเอ้ยแต่นั้นแน่ไม่ต้อนรับค่ะกลุ่มกูมีแค่4 คนพอ
เอาน้ำมันใส่ไว้เอาน้ำมันใส่ไว้เอา
เรากินตัวแกะ
อ๋อทุกคนเนี่ยพอแกะตายแล้วมันจะเป็นไฟขึ้นอย่างนี้
น้ำมันใส่ไว้
ต้อง10 ตัว
ใช่ต้อง10 ตัวไปเอาย่าไป
อ๋อ
พี่ดอกแค่สองตัวก็
คนละอัน
จะตายแล้วนะ
ฉันได้กุญแจห้องใต้ดินเป็นห้องไหนวะ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
อุ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มันมาปะ
ซาตานมึงอุ้ยเปิดได้แล้วเปิดได้แล้วเปิดได้แล้ว
ไอ้หน้ามาเหรอ
เหมือนจะมีแกะนะมึงไอ้แพะเพราะว่ามันมีรูอ่ะอุ้ย
ห้องนี้เป็นถ่านไฟฉาย เราต้องฉายไฟใส่มัน
ไหนใช้กูฉายได้ใช้แต่มันแล้วเนี่ยอีดอกไม่เห็นตายเลย
เฮ้ย
อะไรปีศาจตัวปีศาจตัวปีศาจ
อย่าเพิ่งฉายอย่าเพิ่งฉายไม่ใช่กูอีดอก
ว้ายว้ายว้าย ขอโทษไอ้ไม่เข้าอีดอกไม่เข้าแต่ยังไม่ได้ผลเมื่อดวงตาของนาเป็นสีแดงอ๋อมึงจะปลดให้มันทำไมล่ะอีดอกถ้ามันสีแดงเรายูวีไม่ได้ผลนะมันบอกเมื่อกี้ว้าย
ไอ้นะ
ว้าย
อดิ
มาทำไมอ่ะเข้ามาทำไมอ่ะ
ขังมันเหรออ้อมเหรออ้อมปะ
อ้อมไหนไม่มีทาง
มันอ้อมได้ที่ไหนอ่ะ
ไม่มีทางอ้อมนะ
เนี่ยมึงกูตามกูมาตามกูมาตามมา มึง อย่าขวางกูสิพี่น้อง
อีนี่ไปหรอกอีนี่ไปแล้วอีนี่ไปสีเวนไปหลอกไอ้นี่กันอีผีกันอีเวนอีผีเวนช่วยด้วย
มึงออกมาสิ ข้างนอกน่ากลัวมาก
มันแกมันตัวอีนี่
ข้างนอกน่ากลัวมาก
อีผี ไปเจ๊ อีผีไปไปอีหลอกอ้าว
มึงทางนี้ทางนี้ทางนี้เร็ว
โอ้ยน้ำตาไหลเดี๋ยว
อุ้ย
เร็ววิ่งวิ่ง
ไม่มีอะไรอยู่ข้างหลังแล้วไม่มีอะไรข้างหน้าไม่มีอะไรหรอก
วิ่ง วิ่ง วิ่งเร็วขึ้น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 เร็วขึ้นเร็ว
อุ้ยอุ้ยนี่ไงนี่ไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ย
หาแกต่อหาแกต่อ
แม่ลองเรียกมันนะเนี่ยห้องนี้ก็ยังไม่ไปเลยเห็นปะ
ตามมาตามมาตามมา
อย่างอ่ะ
นี่ไงอ่านก่อนทุกคนมาดูต่อตุลามังไม่รู้สิดูเหมือนว่าพวกมันจะกลัวแสงนะฉันพยายามที่จะหยุดมันแต่ช่วยด้วยยกโทษให้ฉันด้วยเฮ้ยอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อะไรอะไร อะไร กุญแจกุญแจเจอกุญแจแล้วมึงมันตายปะ
มาเซ่มาเซ่อุ้ยตาแดงมันตาแดงมันตาแดง
ไหน
มาไม่ได้ เก็บไอ้เทพไอ้เทพปล่อยเทพปล่อยเทพเทพไอ้เทพไอ้เทพ เทพเทพขึ้นมาไอ้เทพขึ้นมาไอ้เทพขึ้นมาเทพเทพ
มาเอาเพื่อน
ใครอะใคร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 มาใคร
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
มาเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้นี่ ตาตา
ไอ้ที่โดนขย้ำมองไอ้ที่โดนขย้ำเทพ เทพ
หยุดนะอีผีอีชั่วอีชั่ว
เอ๊ะ
กันเหรอกันเหรอมองหน้ามองหน้ากูสิมองหน้ากูมองหน้า
แม่เอากล่องพยาบาล
ไปกองพยาบาลให้โปไอ้เด็กทีมก่อนกองพยาบาลกองพยาบาล
ออกไป แล้ว
เออแล้ว
ไม่เอามา
ทีมทีมเร็วเร็วเร็วอยู่กันเลยขึ้นมาอีดอก
กูหาทางออกไม่เจอ
ลุก
ไม่น่ากลัว
จับสแก แม่มันจับสแก
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะเพื่อนอยู่ไหน
ข้างนอก
อยู่ข้างนอกไงข้างนอก
จะว่าไง
มา เอามาไหนกูเอาเรื่องมาให้แล้วกูเรื่องมาให้แล้ว ไหนอะ
เสร็จแล้วมึงเสร็จแล้วช้าๆอีก
เอาละปากกันเสร็จแล้ว
แกะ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 
อะไรอะ
ไหนฉันมี
ไหนแพะอีดอกแพะมันคือแพะมันคือแพะ
มาเอาเร็วเลยเอาเลย
เอาไปกินมานี่
มา
มา
มานี่แล้ว อีนี่มาแล้วอีดอกทองเดินชักช้านะมึง
ดอก
เออ
เออไปเผาไปเผาเลยไปเผาเผา
เอาเลย
แม่กุญแจเออได้แล้ว
เอาแล้ว
โอเคได้หมดแล้วได้หมดแล้วตอนนี้
เตรียมนะเตรียม
เอาเลยเหรอ
ลุย
เอาเลย
เอาเลย
หา
ว้าอะไรมาอะไรลอยมา
มันจะมามันจะมามันจะมา
ไหนไหนก็ซื้อ
ไหนอะ
โอ๊ย
ว้าย
ผีร้าย
อะไรอะ
ผีร้าย
ว่าไหนวะ
อะไร
เกียมฉายเกียมฉายเกียมฉาย
มองทุกคนหาหลังกัน
พวกเราชาววี
ทุกคนมาสี่มุมสี่มุมโฟงจี้โฟงจี้โฟงจี้พลังตาหวาน
มายังมายัง
ไหนอะไหนอะ
ไม่มีไม่มีมึงไม่มี
วิ่งมาเดี๋ยวมันวิ่งมาเดี๋ยวมันวิ่งมา
มองหลังด้วยมองหลังด้วย
ไม่มีมันจะมีวงเวทก่อนมานี่
ไปไปไปพวกเราไปเถอะไป อุ้ย
ว้ายมาแล้ว
มาแล้ว ตายอีกดอกตายตาย
ตายแล้ว
ตาแดงด้วยอีกดอกตาแดง
มาตาแดงแล้ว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 กูวิ่งหนีแล้ว
อู้อู้ ว้าย ไอ้เทพโดนบีบคอ ไป ไปเราไปเพื่อนอยู่นะเราไปไหนอะมึงไปหยิบกองพยาบาลมาให้ขอให้กองพยาบาลเอากองพยาบาลมากองพยาบาลกองพยาบาล
เอามาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วตายไปด้วยอยู่ไหนกัน
ที่เรา
อยู่
อ้าย ตายค่ะอีดอกทอง
อยู่อยู่ที่พี่อยู่ที่พี่อยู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 ่
ทำไมอย่างนี้
อยู่อยู่
ไม่ให้เดินผ่านไม่ให้เดินผ่านจ้ะมองหน้า
หนี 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 หนี
ปล่อยได้อีดอก
ไม่ให้เดินจ้ะ
ผีคันผีคันอีดอก
อีแดงอีพีเป็นคนแรกตลอดเลยอีดอก
ไป
ซานต้าซานต้า
อุ้ยแกะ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 แพะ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 
เดินไปเดินสิ
เฮ้ยเฮ้ยล่อ
โอ้มันวิ่งมันวิ่ง
กูเอง
ไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อยู่นั่นอยู่นั่น
ทิปไปทิปไปสิ
เอาเลยเอ้ยมันไปกินของฉันมันไปกินของฉันมันไปกินของฉันที่ฉันวางเมื่อกี้
จะหยิบได้เหรอ
เอาเลยเอาเลยเออ เอาย่ามา
เออ
แม่ไปหาอีกตัวหนึ่งไหม
ไป
ไป
มันมาอีกแล้วเหรอ
ระฆังเคาะ
ยังระฆัง
ตีอะไรวะ
น้ำคนตี
อะไร
มอเตอร์ทันสมัย
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
อุ้ยเฮียอะไร
จะปิดจะปิดปิด
เปิดมาตีเร็วๆ
เปิดออกมา
กูหาตาอยู่
พี่สวยนี่
ว้าย
โอเดวดา
โอ๊ยโอ๊ย
ฮีโร่เดเวอร์เดเวอร์
มันไม่ตายอ่ะ มึงกูตาย
เดเวอร์ได
โอ้ยนึกว่าเป็นใจไม่นึกว่า
กูติดบันไดอ่ะอ๋อ
ไป
ตัวอะไรวะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คอยู่กับพี่แจ๊คผมกำลังมาหาพี่แจ๊ค
พี่สวยไปสิ
แต่ตัวอะไรตรงนั้นอะ
ซาตานมันขวางบันไดแล้วกูส่องมันไม่ได้อ่ะข้างนอกมีข้างนอกจะมีมั้งข้างนอกอ่ะนี่
ถ้าแกมัน
เอา
ขวาขวาขวานะตรงโต๊ะเก้าอี้เนี่ยตรงนี้ทุกคน
น่ากลัวมาก
ลุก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 ขึ้นมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
เร็วๆไปเผาผีไปเผาผีทางออกอยู่นี่ทุกคนทางออกอยู่นี่ทุกคนทางออกอยู่นี่
มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นเอาเลยเอาเลย
แกผี เอาเลยอีดอกทอง
โดนแน่มึง
ทุกคน
ตุกกินไปซะ
หันมองคนละครั้ง
เออตัวที่ห้าไอตัวที่สี่เหรอเนาะโอ้โห
อะไรมาไหมมีตัวอะไรมาไหม
อุ้ยเอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไง
เฮ้ย เฮ้ย
มึงโฟนจี้หันหลังชนกันมึง
ไหนไหน
อ่ะ
โอเค
มาจริงมาก
เหลืออีก6ตัวเอง
อีก6ตัวทุกคนข้างบนไปเปิด
ไป
กรงข้างบนกันปะทุกคนต่อไปต้องชั้นบนแล้วนะเพราะว่าชั้นล่างสำรวจหมดแล้ว
ไปเปิดกรง
แถวหน้าเสียงพี่แจ๊ดมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว
อุ้ย โกรธเก่งอีดอกนี่เนี่ยเผานะคะอย่ามั่นอย่ามั่นอย่ามั่นดอกทอง
อย่ามันค่ะ
เผาทีละคนนะเผาทีละคนนะเดี๋ยวไฟฉายมันจะหมด save ไฟฉายด้วย
โอเคทุกคนทางนี้ทางนี้ขึ้นมาดู
ทีละคนทีละคน
แกะทิปแกะเปิดแกะทิปเปิดแกะเปิดแกะทิปมีทิป
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง
เฮ้ย
เปิด
อุ้ยอะไร
เรียบร้อยค่ะ
พี่สวยเลยอะ
วางอุ้ยแกะเวนหนีไปแล้วอะ
แกะหยุดอีแกะหยุด
วิ่งตามมันวิ่งตามมัน
โอ้
ตามมาพี่สวยพี่สวยกำหลังกำหลังพี่สวยกำหลัง
จะตามทันเหรอวะ ต้องหามันด้วยวนมาที่เดิมแล้วก็วนตรงนี้
เราเดินวนนี่นะพี่แจ๊
แกะแพะแพะแพะเธอแพะแล้วทุกคนย่อๆนะย่อนะ
แจ๊คค่อยๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
มา
มาเลยโมะโมะ
มันมายัง
โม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 
มา
มาแล้ว
มองหลังด้วยนะคนนึงพี่สวยมองหลังสิ
เออฉันดูหลังไว้อยู่ฉันดูหลังไว้อยู่
เกโลเกโลเกโล
ดูหลังไว้อยู่
เกโลเกโลเกโล ไป ไปไปไป ออกไปออกไป
ตาย
ไป
พี่สวยทางตัน
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
มันว่ามา
อย่าไปอีดอกตาแดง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 
อย่ามาตุกตุกอ่ะมาตุกตุกอ่ะมาตุกตุกอ่ะ
ว้า มา
เลิกได้ไอ้ควาย
ช่วยแจ๊ช่วยแจ๊ช่วยแจ๊จะอยู่ล่างจะอยู่ล่างจะอยู่ล่าง
เอาพี่แจ๊คขึ้น
พี่แจ๊โดนหิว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 
เอาพี่แจ๊คขึ้นมา
ผีอุลังอุตังเอาไปแล้วอีดอกผีอุลังอุตังเอาไปแล้ว
อีตัว มองหน้า
หิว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 เลยหิวเลยพี่แจ๊ได้
มอง ขำเหรอ พี่แจ๊คไม่ต้องกลัว
โอ๊ย
พี่แจ๊โดนหิวพี่แจ๊โดนหิว
เออ
ก็จะได้เลยดอกวิ่งวิ่งวิ่งไปทำเวลาทำเวลา
เอาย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 าเร็วเมื่อกี้ผีวิ่งผ่านสองตัวเลย
ใช่ใช่ใช่พี่ก็เจอเหมือนกัน
สวย สวยพี่สวยระวังหลังไว้นะดอกมาข้างหน้าเลยไงดอก
มึงมันมีตัวนึง
จับแล้วแม่จับแล้วจับแล้วจับแล้ว
เลยประตูไปเลยประตูไปอีกตัวนึงเลยประตูไป
มองหลังให้อยู่มองหลังให้อยู่ไม่มีอะไร
เอาฟางมาปะฟางมาปะฟางกูตกสันนี้ปะฟางต้องหาฟางอ่ะไม่ต้อง
ไม่เหรอ
ตรงไม่ได้มีไก่ตัวนึง
ไม่ต้องเดี๋ยว มันแตกกระเจิงไปเอาฟางก่อน
เดี๋ยว
ไปใจกูหมด
ตามมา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 
ถอยไหนกลัวมาแล้วไหนวะ
ตามมันแดงๆอ่ะ
แพ้ไปไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงกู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 ตรง
นี่ไงแกอยู่นี่แกอยู่นี่ ว้ายอีนี่
ปงมาแล้วปงมาแล้ว
อีนี่สวยอีนี่สวย
สวยสวย
อีนี่สวย
ไปช่วยสวยไปช่วยสวยเดี๋ยวกูแพ้เอง
เอาพี่สวยขึ้นมา
ไป
เอาพี่สวยเอาพี่สวยทำอะไรอีดอกทำอะไรอีห่าไม่ต้องกลัว
อยู่ไหนอะ อยู่กับพี่แจ๊ดนี่อยู่กับพี่แจ๊ดนะ
โอเคไปทิป
จับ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 มา
เอาไปเผาเลยเอาไปเผาเลยให้พวกไปช่วย
อยู่ไหนวะ
ทางนี้ทางนี้ตามมาตามมาตามนี้มา
ทุกคนอยู่ไหนกันทุกคน
มึงกูไม่เกิดอ่ะทำไมกูมืดอ่ะ
ก็ออกไปที่ทำพิธีทุกคนมาที่ทำพิธี
ชุบแล้วนะชุบแล้วนะพี่สวยอ่ะปุ้งชุบแล้วนะ
โอเคนั้นเผาเลยนะ
แม่รอ
มันมืดอ่ะ
เราด้วยพี่แจ๊คเราด้วยปุ้งกำลังวิ่ง
เพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อนเราจะได้พูดกันได้
ทุกคนมาทุกคนมาแล้ว
ปุ้งชุบแล้วพี่สวยเปิดไฟยัง
อ๋อลืมเปิดไฟฉายอีดอกลืมเปิดไฟฉาย
งงมาก
แล้วสวยอะมึงมาคนเดียว <laughs> ปุ้งงั้นเผาเลยอีดอกเผาเลยไม่แน่
เออเจอแน่เอาไปครับ
มึงแล้วกูอยู่ข้างในอ่ะ
โดนแน่มึงมาเร็วๆทิปเผาเลยทิปเผาเลยเร็วทิปเผา
เอาเลยเหรอแม่
มึงมันกดแล้วมันกดแล้ว
เผาเลย
เอาเลย
มึงมันกดแล้วมันกดกูด้วยมันกดกูด้วยผมว่าเนี่ย
พี่เต๋อรอดื้อ
ขาดอีก5 ตัวเนี่ยเดี๋ยวนะมันจะขาด5ตัวได้ไงมันต้องขาด4ตัวสิเพราะว่าเมื่อกี้เราโยนไป2อ่ะ
เรียบร้อย
ใช่ ขาดแค่4ตัวแม่นี่ไง
อ๋อโอเคโอเค4ตัวแล้วไป รีบหาแพะคนละตัวก็เสร็จแล้วมึงแม่โอเคเม็ดคิดมีอันนึงตรงนี้
แน่ อุ้ยฉันเจอแล้วฉันเจอกล่องโรงพยาบาลอยู่ตรงนั้น
แม่เจอแพะด้านล่างล่างสุดเลย
ล่างสุดเหรอโอเค
ฝั่งไหนฝั่งไหน
ใช่ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
ติ๊กหน่อยติ๊กหน่อย
โอเคกำลังไปใต้ดินโอเคแล้วทิปอยู่ไหนทิปอยู่ไหน
ใจแล้วพี่ใจแล้ว เฮ้ยเมา
ห้องใต้ดินแม่
มาเนี่ยโอเคเจอแล้ว
นี่ไงห้องใต้ดินแล้วไงเดี๋ยว
หัวฟางก่อนหัวฟางก่อน
ถ้ามีฟางถ้าฟางมาหนึ่ง
ปูจัดการซ้ายมือเองปู
ฟาง
ถ้า
จัดการซ้ายมือ
ข้างนอกมีฟางข้างนอกมีฟางข้างนอกมี
ฟางมาหนึ่ง
เลิกมัน
โอเคได้แล้วตัวหนึ่ง
อีกตัวนึงอยู่ไหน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  อีดอกอีดอกอีดอก
มันโกรธแล้วค่ะ
ปุ๋ง
พี่แจ๊คห้องนี้แหละเชื่อปุ๊ง
ไปดู
ออกมา
ห้องนี้แหละ
ข้างนอกดีกว่ามีอีกตัวหนึ่ง
ห้องมีประตู
ไปตีออกไป
ตัวอีกตัวหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ข้างหน้ากูเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
ไหนไหน
อยู่ด้านล่างกันใช่ไหม
หน่อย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 
ไป ไปอีดอกอีกแล้ว
ตัวแพ้ตัวกี่แพ้ตัวกี่แพ้นะเดี๋ยวไปช่วยเอง
โอเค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 
กูช่วยไม่ได้ปูมีแพ้อยู่ในมือ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปช่วยเอาแพ้ไปเผาแล้ววิ่งมาช่วยเลยป่ะ
ไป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  ไปเผาไปเผาไป
เอาไป
ทิปอยู่ไหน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 
เผาไปเผา อีที่ตายเหรอ
อยู่ห้องโถงกลางโถงกลาง
โอเคโอเคตรงนั้นมันมี
โถงกลาง
ได้อยู่ได้อยู่
เม็ดคิดอยู่ชั้น2เดี๋ยวไปเอาให้แป๊บนึงนะ
อีปุ้งนะ
เอาแล้ว
ใช่อยู่ใกล้ๆเบสใช่ไหม
ตัวนึง
ปุ้งน้ำมันอยู่หน้าประตูหน้าประตูทางนู้นน่ะ
เดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวเอาให้
โอ้ยแม่มีซาตานนะมีซาตานนะ
เผาไปเลย
มันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธมันโกรธ
เผาเลยเผาเลยเหลือแค่ตัวเดียวเอง
ไหนมีคนติดไปแล้วเหรอ
น้ำมันอยู่ทางนั้นนะน้ำมันตรงไปอีกอะหน้าประตูเลย
จะติดอะไรอ่ะ
มึงติดต้นไม้ปุง
แม่มันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันไปแล้วมันวิ่งแล้วมันวิ่งแล้วมันไป
เจ็บไปตัว
เจ็บตัวแล้วเพื่อนเจ็บตัวแล้ว
มันมาทางไหนมาทางไหนโอเคเจอเจอ
อยู่กับพี่สวย
แล้วมันมีไฟหรือยังมันไฟมันเผาหรือยัง
เจอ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 แล้วทิปกำลังไปทิป
น้ำมันอยู่ตรงนั้นนี่น้ำมันอยู่ตรงนั้นนี่
พี่แจ๊มาหน้าบ้าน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 
ได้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 
ว้ายฟ้าผ่า
เยี่ย เกือบโดน
บุกกำลังจะไปจับแกะ
ใครอยู่ข้างนอก
อยู่หน้าบ้านนะอยู่หน้าบ้านนะ
โอเคข้างนอกนะโอเคตีประตูดีมากเร็วๆ
แจ๊มันออกมาตามมันตามมามันตามมา
อีแกะอยู่ไหนอีแกะ
ทัน
มันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมึงมันโกรธมึงมันโกรธอีกแล้ว
ใครตีกูอะใครตีกูอะ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
มึงผีตีกูผีตีกูเหรอ
ไอ้
อ้าย
ออกไปไอ้เว้ย
เหลือตัวเดียวเองอะ
ตาย
มันวิ่งแล้ว
นี่ไปไหนมันนี่ไปไหน
นี่ไปไหนอีทิพย์อีดอ
ที่ระวัง
อีทิพย์ไม่พูดเลยอีมันอีทิพย์ไปแล้วอีปุงมาชุบแล้ว
อันนึง
ทันไหมวะมันจะมีพอไหมวะเนี่ยเหมือนจะไม่พอเลยอะ
นะ อันนึงนะ ฮิโร่เอากินอีดอกแกะไปนี่ก่อน
อีปุงอีปุงเอ้ยเมย์คิดอยู่นี่เมย์คิดหน้าประตูปุง
หน้าประตูไหน
หน้าประตูเลย
ต้นหลอทางเริ่มต้นทางเริ่ม
ปุงต้องรีบมาก่อนประตูแรกเลยต้องรีบมามันจะหิ้วปุงแล้วจบเลยเ
ตรงนี้
มาเร็ว
หลืออันเดียวเหรอวะ med kit อะหมดแล้วเหรอวะปุงมา
มาเลย
อยู่ทางนี้
ชุบก่อนวิ่งมาก่อนเลยเร็วๆวิ่งชุบก่อนเลยตรงนี้
ปุ้งมันไปหาปุ้งแล้วมันไปหาเราแล้วมันไปแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหนไม่คิดไม่คิด
ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วยปิดประตู
ไม่คิด
ประตูนี้ไม่ใช่ประตูอีทิพย์นั่นแหละตรงนั้นตรงนั้นจะ
ปิดประตูปิดประตู ชุบชุบชุบ
มี
อ้าวผี
ปิดประตูปิดประตูปิดประตูอันมาแล้วชุบเลย
เอาสิ
ปุงมันมี med kit ไหมวะข้างบนอะมีปะ
โอ๊ยใครจับขากู
มีค่ะมีค่ะมีค่ะ
ไอ้จับปาก
โอเค
มึงเดี๋ยวกูคาตาไป
โอเคเข้ามาในบ้าน
เดี๋ยวพาไปเอง สกัดที่เหลือเอง
มึงมีเม็ดคิดอยู่ขวาบนมีเม็ดคิดอยู่ขวาบนตามกูมา
แจ๊ดพี่แจ๊ดไปหาพี่แจ๊ด
ฉันได้ไฟเผาแล้วฉันได้ไฟเผาแล้ว
จริงเหรอ อยู่ไหนอยู่ไหน
ปุ้งระวังวิ่งไปหาหลอนนะ
ด้านขวาขวาขวาทางขวาทางขวา
โอเคข้ามมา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 
ในห้องนี้เหรอ
อีแจ๊ดอยู่ไหนวะ
ข้างบนอีดอก
มันอยู่ด้านบนอ่ะ
อีแกะอยู่ไหนอีแกะ
พี่แจ๊ดไปลงไปหาพี่แจ๊ดแล้ว
กูอยู่ข้างบน
แป๊บนึงหาอีแจ๊ดอยู่
มันวิ่งหาคนเลยอ่ะมันวิ่งหาคนเลยอ่ะ
แกะอยู่ไหน
มันไม่เห็นแจ๊ดอ่ะ
ปุ้งมันมาหาเราแล้วปุ้งมันไปหาเราแล้ว
ว้าย
พี่แจ๊ดต้องสู้พี่แจ๊ดต้องสู้
ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
กูขึ้นมาแล้วอยู่ไหนบอกดีๆสิ
มึง
ไฟฉายกูหมดกูเจอแล้วมึงกูเจอแล้ว
หาไม่เจอ
ว้ายมึง
มันร้องแล้วไปแล้ว
กินแล้วมันกินแล้ว มันจะวิ่งแล้วมันจะวิ่งแล้ว
แจ๊ดอยู่ไหนวะหาแจ๊ดก่อน
มันกำลังเข้าบ้านมันเข้าชั้นล่างไปแล้วมันเข้าชั้นล่างไปแล้ว
อีสวยแล้วเร็วเร็ว
แล้ว
อีแจ๊ดแจ๊ดมาตามมาตามมาตามมา
เร็ว วิ่งอีดอกวิ่งวิ่ง
พี่แจ๊คความหวัง
อยู่ไหนอยู่ไหนปงอยู่ไหนเม็ดคิดอะ
แค่สองตัวเองอ่ะ
ได้ไหมแค่อยู่ชั้นสาม
อะไร
หรือพี่สวยคนเดียวหรือพี่สวยคน
แกโดนจับเหรอ
อีดอก
ไม่นะพี่แจ๊ค
พี่สวยอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่าง
โอ๊ย
มันเอามากองกันข้างล่างเลยอ่ะ
แกะอยู่
มึงกู
ห้องใต้ดินห้องใต้ดิน
แพะอยู่ข้างนอกอีดอกงง เนี่ยเม็ดคิดสองอันเกิดแล้วมึงสองอันเกิดแล้วข้างล่างอันหนึ่งเร็วตามกูมา
ตามตามตาม
กูหาไม่เจอ
ทำไมอีสวยมันไม่โดนผีบีบคอวะน่าจะให้กูหา
ตามมาตามมา
อุ้ย
เนี่ยเกิดสามอันเลยมึงสามอันเลย
มันมาแล้วไง แล
มัน้เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
ว
ห้องทีวีมึงห้องทีวีข้างล่าง
กิด
มึงนะ
ตายหมด
มัน
อันนั้น
ตายหมดไม่เหลือไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ไปแล้วมันเข้าชั้นล่างไปแล้ว
มันไม่เป็นดอกไม่เอาล็อกมันบล็อก
มึงมันเล็กขากี่ขาไม่รู้วะ
มันวิ่งออกมาข้างน แล้วมันวิ่งออกมาข้างนอกมันวิ่งออกมาข้างนอกมันวิ่งเข้าไปใหม่มันวิ่งเข้าไปใหม่
บอกไว้บอก ไปเดี๋ยวมันทะลุกูไปแล้ว
อีซอมบี้กินขากู
อ้าวล้มหมดเลยอีหอยอ้าว
กูโดนสองตัวแล้วขา
ตายเรียบไม่
โอ
อ้าว้
ย
ไปเลยนะ
โดนเผาไปเลย
กูบอกแล้วมาตามล่าผีกระเทยอีดอก มึงอันนี้ระดับปานกลางนะ
อีดอก
ไม่ปกตินี่ปกตินี่
เดสมอลเล่อีดอกเดสมอลเล่
งั้นนี่มา
มึงเอาใหม่เรารู้ทริคแล้ว
ถ้าแบบนี้เราต้องแบบว่าหาแกะกับต้นตัวแล้วนะ
รู้ทีแล้วเดี๋ยวเราจะเขาด้วยนะ
เราจับสี่แล้วก็เอาไป
เราจะเอาอะไรนะเราจะเอาแบบไม่ชนกันแล้วเอาชนกันออกไปก่อนอยู่ติดกันที่หาย
จริงค่ะคือแบบยากมากเลย
เออ
กูว่าหรือว่ายัง
สมจริงเป็นไงล่ะ
ไม่ต้องเผาแกะแต่เอาน้ำมันกับอีพวกเม็ดคิดอะไปวางไว้ข้างในให้หมดก่อนไหม
ไม่เม็ดคิดมันจะเกิดมันใช้หมดมันถึงจะเกิดอ่ะเออเหมือนเมื่อกี้
อ๋อ
งงมากโอ้โหใช้เวลาไปเกือบ1 ชั่วโมงในการเล่นแต่ละรอบ
เฮ้ย
ดอกบาท
เฮ้ยงงอะไรอ่ะงงอะไรอ่ะ
เอาพี่ไม้
อุ้ยพี่ไหม
โอ้ย
พี่ไม้
พี่ไหม
ผิดไปไม่รอดนะแม่
พี่ไม้
เออแวะมานั่งดูดีกว่า
กระเทยปืนกระเทยเผา
เออนี่พวกเธอไปเล่นด่านโรงแรมสิด่านโรงแรมมันสนุกแจ๊ดจริง
ดูเดียว จะร้องไห้
ไหนแม่
อ่ะ
ๆเออ
โรงแรมหรอ
ทิปมาแล้วทิปต่อคนเดียวคนเดียวพอ เอาเลยสตันวิ่งนะสตันวิ่งโอเควิ่งตามมาตามมา ตามมา เราจะอ้อมไปอีกรอบนึงนะตรงนี้